ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผลการดำเนินงาน ณ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงการส่งเสริมการใช้สารชีวพันธุ์และแมลงศัตรูธรรมชาติทดแทนสารเคมีทางการเกษตร สนับสนุนเชื้อจุลินทรีย์ควบคุมศัตรูพืชจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัม สนับสนุนแมลงศัตรูธรรมชาติ หกหมื่นหกพันหกสิบห้า ตัว สนับสนุนสารสกัดสะเดาจำนวน เก้าสิบห้า ลิตร และสนับสนุนหัวเชื้อจุลินทรีย์ชั้นขยายจำนวน สองพันหกร้อยสิบเก้า ขวด โครงการ หนึ่งอำเภอ หนึ่งแปลงเกษตรอัจฉริยะ ดำเนินการในแปลงไม้ผล ศทอ.สุราษฎร์ สำรวจเก็บข้อมูลแมลงศัตรูพืช และรายงานในระบบออนไลน์ จำนวน สิบห้า ครั้ง โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ไตรมาสที่สอง ออกหน่วยให้บริการสองครั้ง มีเกษตรกรเข้ารับบริการจำนวน หนึ่งร้อยแปด ราย โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ผลิตและสนับสนุนหัวเชื้อจุลินทรีย์จำนวน ห้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ขวด สนับสนุนปัจจัยควบคุมศัตรูพืชจำนวน สองพันหกร้อยสิบแปด กิโลกรัม สนับสนุนปัจจัยควบคุมศัตรูมะพร้าวจำนวน สี่แสนสี่หมื่นสองร้อย ตัว โดยสนับสนุนให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แตนเบียนบาราคอนฮิบิเตอร์ หนึ่งแสน ตัว แมลงหางหนีบสีดำมะพร้าว หนึ่งพัน ตัว และแมลงหางหนีบขาวงแหวน สนับสนุน สองหมื่น ตัว ศึกษาเทคโนโลยีเกี่ยวกับการจัดการดินและปุ๋ย เรื่องศึกษาผลการเจริญเติบโตของผักสลัดในการใช้แหนแดงเป็นส่วนผสมในวัสดุเพาะกล้า อยู่ระหว่างดำเนินการ ติดตามการพัฒนาเกษตรกรให้เป็นหมอพืชชุมชน ดำเนินการแล้ว สี่ ครั้ง จำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด ราย งานภารกิจอื่นๆ ให้บริการตรวจวินิจฉัยและสนับสนุนปัจจัยควบคุมศัตรูพืชแก่เกษตรกรจำนวน สามร้อยห้าสิบ ราย สำรวจติดตามสถานการณ์ศัตรูแหนแดงจำนวน สี่ ครั้ง ณ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลเกาะยาวน้อย อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา ร่วมเป็นวิทยากรพัฒนาศักยภาพวิทยากรพี่เลี้ยงขบวนการโรงเรียนเกษตรกรระดับเขต จัดทำข่าวประชาสัมพันธ์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ข่าว ร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day จำนวน สี่ ครั้ง ร่วมจัดนิทรรศการเรื่องการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคลำต้นเน่าปาล์มน้ำมัน และสนับสนุนเชื้อราไตรโคเดอร์มาพร้อมใช้ หนึ่งร้อย กิโลกรัม สำรวจติดตามศัตรูพืชในพื้นที่จำนวน สิบเอ็ด ครั้ง ร่วมรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดี ค่ายเทพสตรีศรีสุนทร อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช